I put on for my city, you know I always.
สวัสดีค่ะ สวัสดีกับช่องคุณกุ๊ก Channel นะคะ เรามาดูแนวทางฮานอยกันนะคะ วันนี้นะคะ ฮานอยของวันนี้วันที่12แล้วเนาะ2 เดือน 6เดี๋ยวแอดจะลงหวย รัฐบาลให้นะคะ ฟันตัวเดียวเน้นๆนะคะ วันนี้เราดู ฮานอยก่อนนะคะ สรุปผลฮานอยเมื่อวานนี้นะคะ3นอยเข้านอยปกตินอยเดียวนะคะเข้า3 4 8 0 2นะคะให้1กับ2ไปนะคะ เข้านะคะ ถูกไปนะคะเข้า1นอยนะคะนอยปกติ นอยปกตินะคะ อันนี้คือเวลา 18 นาฬิกานะคะที่ผลออกนะคะ เรามาดูนะคะเรามาดู ของวันที่12นะคะ ขออนุญาตลบนี้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยว แอดมินจะ อันนี้คือผลที่ ผลเข้านะคะ แอดมินจะแจ้งแต่ผลเข้านะคะ ให้เด่น1กับ2ไปนะคะ อันนี้เข้านะคะอันนี้ของวันที่11นะคะของวันที่11เดือน6นะคะ เรามาดูของวันที่12นะคะได้เด่นอะไร มาดูเด่นนะคะ เด่นบนนะคะ บน1นะคะ เด่นล่างนะคะ แอดมินจะไปอย่างรวดเร็วนะคะทุกคนแอดมินจะไปอย่างรวดเร็วนะคะ เด่นล่าง0นะคะ ทุกคนมาดูเจาะนะคะ เจาะ นะคะ เจาะ1นะคะ 11นะคะ11 12 14นะคะ11 12 14นะคะ ก็15นี่นะคะเรามาดูเจาะตัว0ตัวนี้นะคะ เจาะ0 00 02 04 05นะคะ เรามาดูเจาะ เน้นตัวเดียวนะคะ ตัวเดียว ของ1นะคะ เดี๋ยว19นะคะ เรามาดูเจาะ0นะคะ แอดมินให้อะไร 07นะคะ07เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวนะคะอันนี้คือเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวนะคะ แอดมินไปอย่างรวดเร็วนะคะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับแอดมินกดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวหวยไทยนะคะ ใกล้ๆถึงวัน แอดมิน จะลงหวยไทยให้นะคะของรัฐบาลให้เป็นแนวทางนะคะสำหรับวันนี้นะคะหวยฮานอยนะคะก็ได้ลงให้กับ สมาชิกได้พิจารณา แล้วนะคะคือการลงทุนก็คือความเสี่ยงสูงนะคะให้ไป ใช้วิจารณญาณ รับชมรับฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณ